สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน Arte Warrior นะครับ วันนี้ก็จะมากดตะลุยหอคอยนะ ก็เห็นมีคนบอกว่าการตะลุยหอคอยเนี่ยมันอยู่ที่สัตว์เทพนะ ส่วนสัตว์เทพที่เขาแนะนำผมมาก็คือ จะเป็น2ตัวนี้นะครับ นกเหล็ก นกกลไกกับแมว เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า สัปดาห์นี้ผมทำสูงสุดได้ 412 ดาวนะครับ เขาบอกว่าให้กดตะลุยทีละชั้นนะ แล้วเลือก บัฟเอาเอง เดี๋ยวผมจะใส่เป็นโจมตีทั้งหมดเลยนะ มาดูกันว่าจะได้ กี่ดาวนะครับ สำหรับพลังน้อยๆ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่280 กว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง 300 นะ ผมจะใส่เป็นของโจมตีทั้งหมดเลยนะ พวกอัตราคิลดทอน แต่จะเน้นไปพลังโจมตีนะครับ โห ไม่มีให้ผมเลือกเลย ไม่มีพลังโจมตีเลย <laughs> เพิ่งได้แค่บัฟเดียวเองนะ โอ้โห 10% 10% ก็เอา อัตรา critical นะ ผมได้อัตรา critical เยอะแล้วมั้งเนี่ย ถ้าไม่เจอพลังโจมตีก็ ใส่เป็นอัตราคีก็ได้นะครับ พลังโจมตีผมน้อยมากเลย 60% ไม่ค่อยเจออย่างอื่นเลยนะ เจอแต่พวกท่าประสานเยอะนะ อัตราแม่นยำก็ด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าเราเน้น damage แล้ว ถ้าเราตีวืดตีไม่โดนเงี้ย เขาจะสวนเรากลับมาคือ เราอาจจะแพ้ได้เลยนะ เจอพลังโจมตีน้อยมากเลยนะ ผมเจอแค่ไม่กี่อันเองที่เป็น 30% ละ โอ้ท่าประสานเยอะจัด โอ้ยทำไมไม่เจอเลยเนี่ย มาทีเดียว2อัน เขาแกล้งผมหรือเปล่า
กังตังกับฮั่นจกต้องพึ่งพากันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ตอนนี้บัฟของผมอยู่ที่ critical 130 พลังโจมตี 150 อัตราแม่นยำ 90 damage เพิ่มขึ้นอีก 60% นะ โอเค ไม่เยอะมากนะครับ
ร่วมมือเล่าปี่ต้านโจโฉ
ผมจะตีเป็น 2ดาวแล้วกัน
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ตอนนี้ท่านพี่กำลังคิดถึงข้าบ้างไหม
คนชั่ว กล้าทำร้ายข้าเหรอ คนชั่ว กล้าทำร้ายข้าเหรอ
มือไม่อาจต้าน พวกหมาฆ่าศัตรู
ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์ย่อมช่วยเหลือใต้หล้าได้
เตียวหุยมาแล้ว
ได้เวลาแล้ว จริงเหมือนดั่งเท็จ ซับซ้อนสับสน
มือไม่อาจต้าน ข้าไม่เว้น
ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ
ให้ข้าเป็นผู้ยุติกลียุคนี้เถอะ
มือไม่อาจต้าน ข้าไม่เว้น
ในระยะรอบๆ10 ลี้นี้ จัดการอย่าให้เหลือแม้แต่ชีวิตเดียว
เตียวหุยมาแล้ว บุกเลย
ได้มากกว่าเดิมแค่ดาวเดียวเอง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ